สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับผมก็วันนี้อยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ก็วันนี้ผมจะมา สุ่มนะครับ เป็นคุกกี้อีกตัวหนึ่ง ที่เข้ามานานแล้วแหละ สักพักแล้ว ผมก็ยังไม่ได้สุ่มนะ เผอิญว่าอยากจะมาสุ่มทีเดียวนะครับไอ้เจ้าตัวมะเดื่อนะครับ ก็คือมันจะให้สุ่ม โดยใช้อะไรนะไอ้เขาไอ้เนี่ยนะครับ ไอ้เยลลี่แต่เขาเนี่ยนะครับ ครั้งละ50นะ แต่ในกิจกรรมนี้แม่งดูดิ แจกทีละ2ทีละ3แต่ว่ามันวนเรื่อยๆนะครับ มันวนได้เรื่อยๆเก็บได้เรื่อยๆเนาะ ก็ ผมมีอยู่ 1,000 นะครับ ซึ่ง 1,000 เนี่ย ยังไงก็การันตีนะครับยังไงก็การันตี1ตัวอยู่แล้วนะ แต่ถ้ามันออกก่อน 1,000 ที่ผมจะได้การันตีเนี่ย ผมจะกด refresh นะครับ เพื่อจะสุ่มอีกตัวหนึ่ง นะ ซึ่งผมบอกเลยว่าไอ้เจ้าตัวนี้เนี่ย แม่งไม่ค่อยจำเป็นเลยครับ คือไม่ค่อยจำเป็นเลยอะคือถ้าไม่ได้เอามาปั้นแบบอัพความสัมพันธ์อะ คือไม่รู้จะไปใช้อะไรอะนะครับ นอกจากเอามาอัพความสัมพันธ์อะนะ ก็เป็นตัวแบบกากๆอะถ้าพูดกันตรงๆอะ <laughs> นะครับ ก็อันนี้เป็นตัวที่2แล้วมั้งที่มันให้สุ่มแบบนี้นะ ตัวแรกที่มันให้สุ่ม แบบสุ่มอย่างเงี้ย รู้สึกจะเป็นจิ้งจอกเก้าหางนะครับ ซึ่งไอตัวที่มันให้สุ่มเหมือนเป็นวงล้อสุ่มอย่างเงี้ย ผมว่าตัวละครที่มาเนี่ยแนวสุ่มแบบเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ว่ะ ถ้าเราดูจากตัวจิ้งจอกเก้าหางนะไอตัวแรกที่มันให้สุ่มอะ แล้วก็ ไอตัวนี้อะนะ ก็ตัวนี้เป็นตัวที่2นะที่ให้สุ่มแบบแนววงล้อสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ตัวละครดูไม่ค่อยเก่งอะ นะครับ ก็ไม่ค่อยได้ใช้นะไอตัวจิ้งจอกเก้าหางก็ไม่ค่อยได้ใช้เห็นไหมคือแทบไม่ได้ใช้เลยดีกว่า นะครับโอเค พูดมากนะครับ มาสุ่มกันดูนะครับว่า 1,000 ของผมเนี่ยจะได้ถึงขั้นการันตีหรือเปล่า มา50แรกนะครับ กดไปเลย ออกเลยก็ดีนะ โอ้ยยากครับ ออกเลยอะยาก กดครั้งเดียวแล้วจิ้มได้เลยอะยากผมบอกเลย มา ต่อครับ เฮ้ย เมื่อกี้มันแวบๆไปนะ ได้อะไรเอ่ย ออกแล้วปะเนี่ย โอ้โห ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไงก็การันตี แต่ว่าถ้าการันตีมันก็เกินไปนะครับ ถ้าการันตีเลยมันก็เกินไป จะออกกี่ครั้งเนี่ย ได้ไหม ได้เศษแน่เลย ยังไง เพชร อ๋อ คือไม่ใช่ว่าเกมมันเห็นว่าผมแบบมี พอที่จะได้ แบบ การันตีแล้วมันจะให้ผมตัวสุดท้ายเลยนะ อันนี้ไม่เอานะ <laughs> ออกก่อนก็ไม่น่าเกลียดนะเว้ยเพื่อน ยังไง โอ้โห แม่งเอ้ย ทุกคน ต่อครับ คือผมบอกเลยว่าชิลแล้วเพราะว่า คือมันมีแบบมันมีพอดีไง คือยังไงก็ได้นะครับวันเนี้ย ผมบอกเลยผมสุ่มได้แน่นอนนะครับ แต่ว่าโอ้โหมันจะน่าเกลียดไปถ้ามันได้สุดท้ายเลยอ่ะ มันจะน่าเกลียดไป โอ้แทบไม่แวบไปตัวมะเดื่อเลยครับ ผมว่าน่าจะได้การันตีว่ะ 1,000 เขาที่เก็บมาสงสัยจะได้ใช้ทั้งหมด โดยที่ไม่ต้องกด refresh นะได้ใช้ทั้งหมดโดยที่ไม่ต้องกด refresh เฮ้ย ยังไง โอ้โห ไอเราก็นึกว่าจะแวบไปเนาะ ต่อดีกว่าครับ ได้ไหมเนี่ย โอ้ได้เศษมาหนึ่งครับ โอเค เฮ้ยมันจะให้เราการันตีจริงวะเดี๋ยวผมขอออกก่อนดีกว่า <laughs> คือมีพอดีแหละแต่อยากกด refresh แล้วสุ่มแบบเอาสัก2ตัวไงเออ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยยังไง ยังไง โอ้โหน่าเกลียดมาก ไม่ออกจริงดิ เฮ้ย การันตีเลยจริงดิผมถามจริงเหอะ เฮ้ยจะได้แล้ว โอ้โหแม่ง โอ้ยทุกคน ตายชักเลยมึงเอ้ยทีนี้ ยังไงวะเนี่ย ยังไงวะเนี่ย ได้ยังได้ยังโอ้โห ยังไม่ได้นะครับ ต่อดีครับ โอ้โหเปิดมาเยอะเปิดมาเยอะนะเนี่ย ได้แล้วแหละได้แล้วแหละ โอ้ย เฮ้ย อะไรของมันวะเนี่ย ให้กูการันตีแน่เลยเนี่ยพันเขาเนี่ย น่าจะไม่ได้กด refresh ครับดูจากทรงแล้ว <laughs> โอ้ยน่าจะเหมาเลยบ้างเนี่ย โอ้ยเหมาแน่เลย จะเหมาจริงๆเหรอ ยังไงวะเนี่ย โอ้โหกูว่าเหมา กูว่าเหมา เหมาแล้วแหละ เออสลับก่อนสลับก่อน เฮ้ย เหมาเลยเหรอ บ้าบอคอแตกนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย เฮ้ย เหมาเลยเหรอ เฮ้ย มันจะไม่ออกจริงดิ 5 ครั้งสุดท้ายครับทุกคนมันจะได้ไหมมาดู เหลือ5 ครั้งแล้ว เหลือ5 ครั้งแล้ว ต้องได้แล้วมั้ง
내가 길을 안내.
มาสักที เฮ้ยฉันจะทำทางให้เอง มาเดือครับ5 ครั้งสุดท้ายโอ้โหแม่งเอ้ยกว่ามึงจะออกเนาะ
함 께 숲속을 달려보자.
โอเคได้มาแล้ว ก็เดี๋ยวจะกด refresh นะครับ ก็ผมบอกเลยนะว่าถ้าใครที่ยังไม่ได้สุ่มเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้สุ่มเก็บให้ครบ 1,000 เขาแล้วมาสุ่มทีเดียวดีกว่ามันจะได้ไม่ต้อง คือมันจะได้ไม่ต้องแบบมันจะได้ไม่ต้องเสียเวลาคือมาเปิดทีเดียวไปเลยนะครับ โอเคมันถามว่าเราจะกด refresh ไหมเราก็กด refresh ไป เพราะว่า เผื่อจะได้ลุ้นอีกสักตัวนะครับ ผมน่าจะกดได้อีก3 ครั้งนะครับแต่ก็น่าจะไม่ได้หรอกดูจากทรงแล้ว ลุ้น2 ตัวยากแล้วเพราะว่า เปิดตัวแรกกว่าจะออกก็แย่แล้วครับ มาได้อีก2 ครั้งนะครับผม มา ดูกัน อันนี้ก็เปิดขำๆนะครับ ขอเพชรแล้วกัน โอ้ได้ พิมพ์คุกกี้มาอีก ครั้งสุดท้ายนะครับ เปิดให้หมดไปเลย มันจะเหลือไว้ทำไมเฮ้ยได้ปะ2 ตัวปะ ยากยากบอกเลย2 ตัวเนี่ยโอ้โหได้พิมพ์คุกกี้มาโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ก็ได้มาแหละมันก็การันตีอยู่แล้วเพราะผมมีพันเขาพอดีไง มันก็ต้องการันตีอยู่แล้วนะครับ ก็ได้มาแล้วนะผมว่า หลายคนน่าจะเปิดกันไปแล้วแหละแต่ผมแบบขี้เกียจเปิดไงดองไว้ให้มาเปิดทีเดียวดีกว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย หาไม่เจอ นี่นะครับก็
난 숲속의 모든 것과 친하게 지 내지.
เป็นตัว กองกลางนะครับแต่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่นะ <laughs> ไอตัวเนี้ยนะครับ ก็เอามาอัพความสัมพันธ์ได้นะ แล้วก็เอามาตัดไม้นะครับ <laughs> โอเคก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมกันด้วยนะครับผม ไปแล้วครับ